เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม The Baby in Yellow กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากใน part ที่แล้วที่เราได้เล่นเกมจบไป ก็เนื้อเรื่องมันยังไม่จบหรอกนะแต่ว่า ถึงตอนนี้เกม ภาคใหม่ยังไม่ปล่อยออกมาแต่ว่าในเกมภาคนี้ยังเหลืออะไรให้เราทำอีกเยอะเพราะฉะนั้น ผมจะลองไปหาดูว่ามันจะยังทำอะไรได้อีกนี้ ไอ้หม้อปรุงยาตรงนี้ที่ผมดูก็คือว่ามันมีอยู่สี่สีซึ่ง ยาที่น่าจะผสมได้ผมว่าน่าจะมีอยู่มากกว่านี้นะเท่าที่ผมคิด แต่ก็ อันนี้ผมทำอะไรวะเนี่ย เออก็เอาเป็นว่าในคลิปนี้เราจะมาทำการผสมยาเดิมในห้องแลบแล้วก็ตามหาดวงวิญญาณแมวไปด้วยพร้อมกันเพราะเอาผสมกับสีเขียวจะได้อะไร เพราะคราวก่อนยังไม่ได้ลอง อุปกรณ์แต่งตัวให้เด็กได้ เอาล่ะเออ ก็ตามสีฟ้า ชมพูล่ะ จะได้เป็นอะไร อ๋อไอยานี้ไม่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  เอาล่ะ เอาสีชมพูผสมกับสีแดง จะได้เป็นยาสีส้ม อันนี้สีที่ยังไม่ได้ลองโอเค หยิบขึ้นมา อันนี้ยาอะไรวะเนี่ย เอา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  อ๋อเดี๋ยวทำไมมันเวียนหัวแบบนี้ what the oh my god เออปล่อยปล่อยไปก่อนเออฮะ โอ้โหทำไมเรามึนหัวไปด้วยปะเนี่ย ไปแค่เอาไว้ปรุงเล่นๆหรอกนะ มันก็คือจะทำอะไรไม่ได้ วิวโอเคเราไป ยาต่อไปก็โอ้แต่ เอาสถานะนี่ออกไปหน่อยได้ไหมห้องปรุงยามันมีน้อยกว่าที่ผมคิดเอาไว้ เหมือนกับว่าผมคงต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว เอ่อเอาเป็นว่า เราตัดฉากไปที่การหาดวงวิญญาณแมวเลยดีกว่า เอ่อผมจะไม่ได้หาดวงวิญญาณแมวให้เจอให้ดูนะแต่ว่าผมจะไปเอาเอาคลิปอีกจากช่องนึงมาเพราะว่าผมเก็บไปแล้วแล้ว ผมเก็บไปเยอะแล้วด้วยเพราะผมไม่อยากจะมาหาใหม่อีกรอบนึงเพราะมันเสียเสียเวลาผมมากและอย่าง เวลาผมมีจำกัดนะ โอเคนะเอาเป็นว่า
Run. Run.
แต่ว่าจริงๆผมอยากหาดวงวิญญาณแมวไม่ครบแต่ก็เอาที่ผมมีไปก่อนคือผมมีอยู่สิบเอ็ดชิสิบเอ็ดดูสิบ สิบเอ็ดแมวโอเคสิบเอ็ดแมวแล้วกันตอนนี้สิ่งที่สามารถทำได้ก็คือหัวโต ใช่หัวโต มีแค่นี้จริงๆอ่า What the คือผมไปเห็นของคนอื่นมา มันจะต้องเป็นภาพพิกเซลไม่ใช่เหรอ ทำไมภาพพิกเซลอันนี้มัน แปลกๆเส้นเดียว แล้วก็ขาวดำ หนังสไตล์สมัยก่อนเลย เอ้ยเจ้าหนูดูนี่ดิภาพขาวดำ เออโคตรเหมาะกับไอเด็กที่ตอนใส่แว่นตาเลย What the hell เอ่อไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากของแต่งตัวพวกนี้ เราก็จะไปใส่ไอเด็กนี่อย่างเช่นไอ้มงกุฎนี้ ใช่แล้วก็ไปแค่ของแต่งตัวนะไม่ได้มีอะไรมากมีมงกุฎมีหัวโล้น มีหมวกมีบลาบลาบลา ไม่มีก็ ส่วนไอ้อันสุดท้ายของขวัญคุณหมออันนี้ไม่รู้ผมหาชิ้นสุดท้ายไม่เจอ เนื่องจากผมเล่นเวอร์ชั่นเก่าด้วยแหละแล้วคลิปที่ผมไปดูหาน่ะมันเป็นเวอร์ชั่นใหม่มันพื้นที่มันค่อนข้างจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน แล้วก็เหตุผลที่ผมทำไมไม่เล่นเวอร์ชันใหม่เหมือนคนชาวบ้านเขาก็ ย้อนกลับไปดูคลิปแรกตอนท้ายคลิปทุกคนจะได้รู้ เอ่อแล้วก็ไอ้กล่องนี้ เหมือนเราจะได้เริ่มจากการเราเล่นเกมจบหนึ่งครั้ง ซึ่งของเล่นมันก็จะ ไม่ได้มีอะไรมาก ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ใช่ อ๋อแล้วก็ไอ้สิ่งนี้ นี่ไง ถ้าเรากดตรงนี้ไปเยอะๆอ่ะนี่ไงมาละโอเค ไอ้โดดตอนเนี้ย ถ้าเราถือมันหนึ่งครั้ง แล้วก็ปล่อยฟิว แล้วถ้าเราจับอีกรอบหนึ่งเราจะโดน อ้าว อ๋อน่าจะต้องเอาใส่เด็กแหละ ใช่ไหมเออใช่ถูกถูกถูก ขนาดเคยโดนมาแล้วทำไมยังตกใจวะเนี่ย เริ่มแปลกคือราชาไร้มงกุฎแปลว่าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ทันตลอดเลยนี่ขนาดภาษาไทยผมยังอ่านไม่ทันเลยนะ นี่ไอ้รถของเล่นอันนี้แหละ คือไอ้รถเนี่ยมันจะสามารถปล่อย ก็จะขับไป แล้วถ้าเกิดว่าเราหา slope slope มันจะอยู่ในนี้แล้วเราก็หยิบไอ้นี่มาแล้วก็ปล่อย พี่อยู่เห็นไหมมันจะ slope ขึ้นก็ผมไม่รู้จะให้ทุกคนดูทำไมนะมันไร้สาระมากเลยว่าเออ เราตัดฉากไปทำอย่างอื่นดีกว่าเช่นสิ่งที่เรียกว่า สนามแข่งรถ เอาล่ะผมได้ทำการจัดการแข่งขันเล็กๆขึ้นมาเป็นการแข่งขันการเลือกแข่งแล้วแน่นอนและนี่คือผู้เข้าแข่งขันหมายเลขหนึ่งของเราเออช้อนกระบวยนี่ออกไป หมายเลขหนึ่งคันสีแดง ซึ่งแน่นอนเขายังอยู่ดีแน่นอนถึงรถเขาจะคว่ำอยู่ก็ตามคันที่สองหมายเลขสีเขียวและแน่นอนผมไม่ได้ลำผมไม่ได้ลำเอียงแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ดูสิ สอง หนึ่งโอเคโอเควางวางวางไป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  อืม ไม่คันสีเขียวอย่าแพ้เลี้ยวเข้าไปทางนู้น เลี้ยวไปทางนู้น อ้าว no เรียบร้อยคันสีแดงชนะผมมองเหตุการณ์ได้ไม่ทันด้วยซ้ำก็ไม่รู้แล้วว่าผมจะเล่นอะไรนะนอกจากจะจัดการแข่งขันรถที่จบภายในสามวินาทีกับการปรุงยาที่ผมไม่รู้จะปรุงไปทำไม ก็ตอนนี้ก็ ไม่มีอะไรให้ทำมากแล้วในเกมนี้ก็ต้องรอเนื้อเรื่องมันอัปเดตต่อไป ก็สำหรับวันนี้ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยเพราะว่า คลิปผมจะได้ขึ้นหน้าฟีดเยอะๆโอเคนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้แล้วเพราะว่าก็เป็นแค่คลิปอัดเล่นๆนะนะ ก็ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย